เรื่องนี้ทางผบ.ตร.ค่ะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรบอกว่าได้รับรายงานจากพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 แล้วสั่งการให้ดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในบ้านทุกคนทุกข้อหาตามพยานหลักฐานที่ปรากฏทั้งร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืนพร้อมทั้งให้พิจารณาเอาผิดเรื่องอั้งยี่ซ่องโจรด้วย
เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุทั้งอาวุธกระสุนปืนนะครับแล้วก็ให้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในบ้านทุกราย ทุกข้อหานะครับไม่ว่าเรื่องอาวุธปืน แล้วก็พิจารณาในเรื่องของการซ่องสุมมั่วสุมอ้างยี่อะไรหรือไม่อย่างไร ส่วนเรื่องของการ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็ให้ดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในบ้านณเวลานี้ ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนครับในเบื้องต้นเพราะต้องรวบรวมหลักฐานให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบคราบเขม่าดินปืนที่มือที่อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนทั้งหมดครับแล้วก็เก็บร่องรอยต่างๆในที่เกิดเหตุอยู่ครับ
แล้วจากเหตุการณ์นี้ก็มีคนตั้งคำถามเยอะนะคะว่าขนาดสจ.โต้งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นนักการเมืองท้องถิ่นยังถูกทำได้ถึงขนาดนี้แล้วถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาจะเป็นยังไงสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีวิธีการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้านยังไงได้บ้างเรื่องนี้ผบ.ตร.บอกว่าตำรวจมีข้อมูลของผู้มีอิทธิพลในแต่ละท้องที่อยู่แล้วแล้วก็จะสั่งการให้ตำรวจในแต่ละท้องที่เป็นผู้รับผิดชอบเพื่อป้องกันการเกิดเหตุ อันนี้เป็นภาพที่นายกอบจ.สุนทรวิลาวัลย์ถูกนำตัวมาที่โรงพักนะคะเมื่อคืนนี้ ยังมีบุคคล ที่เป็นพยานด้วยนะคะ ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะบอกว่าก็ได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วแล้วส่วนตัวยังไม่ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือคุณกนกวรรณวิลาวัลย์โดยคุณอนุทินบอกนะคะบอกว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแล้วก็ย้ำกับนักข่าวด้วยว่าเรื่องนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ได้รับรายงานในเรื่องของสถานการณ์ แต่ยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องของเหตุผล
ยังไม่ได้มีการยกคุยกับ
ยังไม่ได้โทร
โอ๊คหรืออะไร
ณตอนนี้คงไม่ใช่เวลาที่จะโทรไป
อ้าวโอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็
สนามใหญ่กับสนามท้องถิ่นนี่
เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปว่าตกลงคือ
ค่ะ
ก็
ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องใครเป็นคนยิงอะไรยังไง
รับประทานข้าวก็อยู่แล้ว
อืม
ต่างนานานะครับเพราะตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ
ที่สุดก็คือ
คนที่
อืม
ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้เต็มที่
สมอ้างว่าเป็นคนยิง
ค่ะ
นะต้องไปตามดูก่อนนะครับคุณผู้ชมครับว่าตกลงแล้วคืออะไรยังไงกันแน่เนี่ยนะฮะเพราะว่า7คนแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ประชาชน
อืม
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ เนี่ยนะครับ